การดื่มน้ำมากจนเกินไปเนี่ยค่ะไม่ดีต่อร่างกาย การดื่มน้ำเนี่ยควรจะดื่มน้ำในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็ดื่มแต่น้อย แล้วก็ดื่มบ่อยครั้งจะดีกว่า การดื่มมากๆคราวเดียวกันอาจจะเกิดผลเสียได้ค่ะ การดื่มน้ำจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ อาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าภาวะน้ำเป็นพิษค่ะ ภาวะน้ำเป็นพิษเนี่ยคือการดื่มน้ำวันหนึ่งเนี่ยค่ะประมาณ หกถึงเจ็ด ลิตรต่อวัน ซึ่งเป็นปริมาณที่มากเกินต่อความต้องการของร่างกาย พอดื่มมากไปเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีภาวะทำให้เลือดเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนสารอาหารต่างๆออกมา หรือทำให้แร่ธาตุบางอย่างออกมาจากในเลือดมากเกินไป แล้วก็การที่ดื่มน้ำมากๆเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะแบบน้ำท่วมปอดหรือว่าสมองบวมได้ค่ะ การดื่มน้ำน้อยเกินไปเนี่ยนะคะ มีผลเสียแน่นอนค่ะ ยิ่งถ้าเราขาดน้ำไปเลยประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ แล้วก็การมีน้ำน้อยเกินไปก็จะทำให้เลือดของเราเนี่ยค่ะมีความเข้มข้นขึ้น แล้วอาจจะทำให้ระบบไหลเวียนภายในร่างกายเนี่ยผิดปกติไป ก่อให้เกิดโรคอื่นๆที่อาจจะตามมาอีก เช่นโรคปวดไขข้อหรือข้ออักเสบอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมีส่วนสำคัญในการชะล้างกรดยูริกให้ออกไปกับปัสสาวะได้ ความพอดีของแต่ละบุคคลเนี่ยก็มีไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเพศ วัย อายุ แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ทำในแต่ละวันด้วยค่ะ องค์การอนามัยโลกนะคะ ก็ได้กำหนดสูตรขึ้นมาค่ะ ใช้น้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมค่ะ หารสอง แล้วก็คูณด้วย สองจุดสอง คูณด้วย สามสิบ จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นปริมาณน้ำที่ควรจะดื่มในแต่ละวันนะคะ โดยมีหน่วยเป็น ซีซี ค่ะ หนึ่งพัน ซีซี เท่ากับ หนึ่ง ลิตร หนึ่ง ลิตร เท่ากับ ห้า แก้วค่ะ การดื่มน้ำ หกถึงแปด แก้วจะดีต่อสุขภาพค่ะ ช่วงเวลาที่ในการดื่มน้ำเนี่ยนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์ต่อประโยชน์ที่เราจะได้รับจากน้ำค่ะ ช่วงเช้าเป็นการดื่มน้ำประมาณสัก สองถึงห้า แก้วก่อนแปรงฟันเนี่ยนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะสามารถขับของเสียที่เกิดขึ้นในช่วงที่เราหลับออกไปจากร่างกายได้ดีที่สุดค่ะ แล้วการดื่มน้ำก่อนอาหารก็ควรจะดื่มก่อนประมาณสักหนึ่งชั่วโมง การจะดื่มน้ำหลังอาหารก็ควรจะดื่มหลังกินข้าวเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ทำให้ระบบย่อยต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ดื่มน้ำก่อนนอนก็แนะนำให้ดื่มก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวร่างกายเราจะต้องพักผ่อนยาวแล้วก็ไม่ได้รับประทานอาหารหรือว่าน้ำต่างๆในช่วงที่หลับไป การที่เราหลับไปโดยที่เรากระหายน้ำอยู่ก็อาจจะเป็นผลเสียต่อการซ่อมแซมส่วนต่างๆในร่างกายได้ค่ะ อุณหภูมิของน้ำเนี่ยมีผลที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ของน้ำที่เราจะได้รับนะคะ ปกติแล้วน้ำที่แนะนำให้ดื่มก็คือเป็นน้ำสะอาดไม่ร้อนหรือว่าไม่เย็นจนเกินไปนะคะ การดื่มน้ำเย็นเข้าไปเนี่ยนะคะ จะมีผลเสียทำให้ระบบการย่อยอาหารเนี่ยค่ะมีปัญหาได้ เพราะว่ากระเพาะอาหารเมื่อเจอกับความเย็นเนี่ยค่ะ ประสิทธิภาพมันก็จะลดหรือด้อยลงไปทันทีเลยนะคะ แล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมในการย่อยของเอนไซม์ต่างๆภายในกระเพาะอาหารเนี่ยนะคะ ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ องศาจะเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสม การที่เราดื่มน้ำเย็นที่มีอุณหภูมิ สองถึงสี่ องศาลงไปเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายต้องสูญเสียพลังงานในการปรับน้ำให้เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมในร่างกายในการย่อย ก็เลยทำให้ประสิทธิภาพในการย่อยเนี่ยลดน้อยลงไปค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ทำไปด้วยค่ะ ถ้าเรากิจกรรมเราแบบหักโหมหรือออกกลางแดดจัดๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีผลเสียถ้าเราดื่มน้ำเย็นเข้าไปทันทีอะค่ะ ร่างกายจะอาจจะแบบมีการปรับเปลี่ยนไม่ทันนะคะ ระบบเลือดระบบความดันต่างๆเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติได้ การดื่มน้ำให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะคะ ก็ต้องเลือกน้ำที่สะอาดแล้วก็ไม่ร้อนหรือเย็นจนเกินไปนะคะ น้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยค่ะ เป็นน้ำที่เหมาะสมต่อการดื่มสำหรับร่างกายที่สุดค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เราดื่มเนี่ยก็ควรจะดื่มในช่วงเวลาที่เหมาะสม แล้วนอกจากนี้เมื่อเรากระหายน้ำเราก็ควรจะดื่มทันทีค่ะ แต่ว่าก็ควรจะดื่มทีละน้อย แต่บ่อยครั้งจะดีกว่าค่ะ การกินอาหารรสจัดเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เราสูญเสียน้ำไปค่ะ เราก็ต้องมีการดื่มน้ำในปริมาณที่มากขึ้นกว่าปกติด้วยค่ะ